สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตยานะครับ วันนี้เรามาดูอ้อย เราไปอยู่แต่ป่ามัน เรามาดูอ้อยนะครับ อ้อย 20 ไร่ โอ้ จากที่เจอแล้งมานานท่านานนะครับ เรามาดูอ้อย โอ้ พระครับพระ ไหนน้ำ เห็นมีน้ำ ไหนน้ำ ไม่เห็นมีน้ำไหนน้ำ
ออกออก ยังไม่กลมก็ยังไม่กลม ปากแมบใช่ไหม
ไม่เห็นมีน้ำ
น้ำไหลจกๆ
นี่
แต่เนื้อน่ะ ถ้าแม่หว่านมันได้ดู แม่พึ่งแรงคนอื่นที่นั่นแม่ไม่ได้กินย้อนใช่ไหม มันไม่เกิด แล้วมันเป็นไร ไปทำของที่ไม่เกิด
โอ้ น้ำรั่วตรงนี้นะครับ น้ำรั่ว น้ำรั่ว เดี๋ยวเราปิดน้ำนะครับ โอ้ นี่น้ำออกตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราขุดปิด โอ้ ข้าวอะไรออกจงดงจงแดงอย่างนี้ โอ้ ไม่เป็นตาเลยนะครับ ข้าวปีนี้ พอเราไม่ได้ดูแลดู โอ้โห ไอเราก็ไปแต่งานเรา เราไม่ได้มาทางนี้สักที โอ้ เธอนอนน้ำด้วยเหรอ ฮะ โอ้โห ดูมอเตอร์ไซค์ โอ้ หมู่เจ้าก็พยายามเนาะ ทางก็ได้ นี่นะครับ อ้อย อ้อยเราเหมือนเดิม นี่ก็อ้อยเรา เราปลูกเดือนอะไรวะ เราปลูกเดือนพฤศจิกานะครับ อ้อยเราปลูกเดือนพฤศจิกา โอ้ เมืองงามแท้ รุ่นก็บ่มี โอ้ ดูเถอะ ดูอ้อย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ อ้อยงามพี่น้องเอ้ย นี่ ยิ้มจนเหงือกแห้งแล้วปีนี้ เพราะว่าเราปลูกอ้อยเยอะนะครับ กล้วยก็แก่เต็ม แล้วต้องมาเอากล้วยไป เดี๋ยวมันเสียหาย เข้าปนมา เข้าปนมาออกรวงแล้ว อ่ะ ยังบ่ขึ้นบ่ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ